ยาย
จะไปบ้านเนี่ยจะไปซักเสื้อ
จะไปบ้าน
ซักผ้ามั่งกูจะไปก็ใครเดินก็ไม่ได้ไปบอกแม่มึงมา
จะไปซักผ้าซักผ่อน
จะไปซักผ้าเก็บอะไรจะอะไรที่เต็มหมดนะไก่ไม่คืนเต็มหมดแล้ว
ไก่ขึ้นเต็มหมดไปแล้วฉันซักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ซักไว้ให้เรียบร้อยแล้วผ้าผ่อนนะ
ใครซักอ่ะ
ฉันซักกันสิ
มึงไปซัก
อือ ฉันซักให้ยายเรียบร้อยหมดแล้วตากพับใส่ตู้ให้เรียบร้อย
อะไรต่ออะไร
อะไรมั่งอะ
เก็บทำมาดูมึงอะสิ
เก็บทำให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัว นอนพักผ่อน
เต็มหมดน่ะ
เต็มหมดเหรอ
อืม
อะไรเต็มหมดอะ
ไก่เป็ดขึ้นเลิกเลยนะ
ไก่เป็ดขึ้นลึบเลย
เขาสุกเขาสารอยู่ยังไงก็ไม่รู้
ฉันปิดบ้านเข็นกระไดไว้แล้ว เข็นกระไดไว้เป็ดไก่ขึ้นไม่ได้
กูก็อยากไปดูมั่งอะสิ
อยากไปดูอะไรเหรอ
ให้แม่มึงมาไม่นี่ประเดี๋ยว
ให้มานี่ประเดี๋ยว
เออให้กูไป มาอยู่นี่ให้แม่มาอยู่นี่ก่อน
ไม่เอาวะฉันต้องให้ยายอยู่กับฉัน ไม่ให้ไปไหน
บ้านกู
บ้านยายก็ปล่อยมันก่อนมันไม่เป็นไร
เสื้อผ้าอะไรต่ออะไรเป็นนุ่งผ้าห่มแล้ว
ฉันเก็บฉันเอามาให้นี่หมดแล้วซักทำให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงบ้านนะไม่ไปอะอยู่ให้สักร้อยร้อยยี่สิบปีแล้วค่อยไปบ้านน่ะ
โอ้โห
บ้านเก่าอะ
เดี๋ยวใครเอาเลยอะไรไปมั้ง
ให้เขาไปเนี่ยอยู่กับฉันเนี่ยมีของกินเยอะแยะสมบูรณ์มีความสุขไม่ต้องอยากไปอยู่บ้านไหนแล้ว อยู่นี่แน่ พาผ่อนเยอะแยะนุ่นซักทำสวยๆงั้น
ให้กูไปดูมั่ง
ไม่ต้องไปดูว่าก็อยู่กับฉันนี่จะไปดูอะไรแล้วไม่ต้องห่วงใยที่อื่นอยู่กับฉันนี่แน่
ใครมาหยิบอะไรต่ออะไรไปไม่รู้
ปล่อยมันฉันมีให้เยอะแยะเนี่ยยายจะเอาอะไรอะ จะเอาอะไรมั่งจะเอาตังค์ไหมจะให้อยากได้อะไรบอกอยู่กับฉันเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องอยากไปไหน
ดูแลอะไรให้เรียบร้อยทำเป็นที่เป็นทางเรียบร้อยแล้วทีนี้ ไม่ห่วงแล้ว
อืม
ทีนี้ยังอยู่อีเล็กแค่ขาใครไปไหนตั้งไหนมั่งก็ไม่รู้ไม่เห็น
ฉันเก็บทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น อยู่กับฉันที่นี่และห้ามไปไหนไปไหนไม่ได้แล้วยายไปแล้วฉันจะอยู่กับใครเล่า
ก็บอกไปบอกแม่มึงมา
ไม่เอาฉันจะอยู่กับยาย เออ ฉันจะอยู่กับยายอะ
ให้กูไปดูแป๊บแล้วก็มาไปดูให้อะไรต่ออะไรมันอยู่เรียบร้อยไหม
ไม่ต้องไปดูว่าฉันดูเก็บทำให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไรงั้นจะเอาอะไรเสื้อผ้าก็เอามาซักให้พับไว้อยู่ในตู้เต็มหมดนะจะใส่ชุดอะไรแล้วบอก จะใส่สีอะไรล่ะบอกสิมีเยอะแยะ ของกินของใช้ก็เยอะแยะเนี่ยที่นี่อ่ะ เออ ไม่ต้องห่วงอะไรสตังค์จะเอาไหมตังค์ก็มีให้
ให้ให้กูไปสักหน่อยไปดูไปเห็น
ไม่ได้แล้วให้ไปไม่ได้กลัวไปแล้วไม่กลับ
ทำไมไม่กลับเล่า
มันได้มันกลับยากแต่เปล่าอีกตัวไปอะ
กูไม่เห็นของกู
ไม่เห็นของ
นอนไม่หลับอีก
เห็นไม่เห็นของนอนไม่รับอยากจะดูอะไรเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเห็นเสื้อผ้า
ให้ไปดูทำอะไรให้มันเรียบร้อยไม่ให้นั่นอะไรต่ออะไรเรียบร้อยเสื้อผ้าอะไรแต่ช่วยชามหม้อไห
ฉันทำไว้ให้
หมาแมวขึ้น ลึบลึบลึบเป็ดไก่
ฉันทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วยาย
ให้กูไปดูสักแวบ
ไปไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านกับฉันยายไปฉันจะอยู่กับใครเล่า
วันเดียวก็มา
ไม่ได้มันมายากไปไม่ได้แล้ว มันไปได้ง่ายๆมันแบบมันมาได้ง่ายๆถ้าไปแล้วเขาไม่ให้มาเร็วไปไม่ได้แล้วอยู่นี่แน่อยู่กับฉันไปนาน
โอ้ของอะไรอะไรกูหายหมด
ๆเอาแกไม่ ไม่หายแล้วฉันขนนี่ยายฉันขนมาไว้อยู่ในห้องนะของยายอะ
ของอะไรอะ
ผ้าผ่อนข้าวของอะไรต่ออะไรอยู่ในห้องนะอยู่ในเรือนนั่นเก็บมาไว้อยู่ในเรือนนะ จะไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูจะดูอะไรบอกมาเอาออกมาให้ดู มันมันไม่มีอะไรแล้วที่นู่นน่ะ
ไม่
ไปไม่ได้แล้วไปแล้วมาไม่ได้
มาได้ทำไมแล้วก็รถผีก็มารถ
ไม่ได้แล้วไปไม่ได้ยายต้องอยู่นี่ฉันขนมาให้หมดแล้ว
กูไม่เห็นบ้านกูก็ใจขอไม่ดีนี่แน่
ไม่เห็นบ้านก็ใจคอไม่ดี
ไม่เห็นทำเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วก็ใจจะว่างได้แต่อย่างเงี้ยไม่เห็นนะ
บ้านเย บ้านยายอยู่ตรงไหนล่ะ บ้านยายอยู่ตรงไหนจะให้พาไปบ้านนี้หลังไหน
แต่ มันหนีที่หลังไหนเขา
นี่หลังไหนอะปะเนี่ยเนี่ยอีหลังนี้มันไม่ใช่บ้านยายไงล่ะ มันมีหลังตรงไหนอีก
ไปซะอีพวกงานมีอะไรดีๆมาเก็บไปหมด
เก็บไปหมด <laughs> ปล่อยเขาเหอะฉันเก็บมาหมดแล้ว อืม
พวกอีแตนพวกนั้นใช้เล่นอะไร
เขานอนเนี่ยเขานอนอยู่เนี่ยยีแตนเขาก็อยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยีแตนเขาก็มาหาเนี่ยเขาก็มาเยี่ยมเนี่ยเออยีแตนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวจะไปตามมา
อีแตน
เออ
ของอีฉันก็ไม่ใช่หน้าคุณว่าให้ไปดู
ของอะไรแกก็ ไปแกจะไปบ้านแกอยู่ตรงไหนแกบอกมาจะไปเห็นสักแวบเนี่ย
ไม่เห็นไปเก็บไปทำอะไรให้วางไว้
อ่ะบ้านแกอยู่ตรงไหนบอกมาเดี๋ยวจะพาไปอ่ะไปบ้านแกอยู่ตรงไหน
ให้เรียบร้อย ก็บ้านก็มึงไม่รู้จักไอ้แล้ว
ฉันไม่รู้จักบ้านแกตรงไหนอีกฉันไม่รู้แล้วมีฉันรู้จักไอ้หลังนี้หลังเดียว แกจะไปตรงไหน
เก็บไปโน่นเก็บไปนี่ให้วางเป็นที่เป็นทางเรียบร้อย
เออจะไปอ่ะไปไปจะไปก็ไปแกจะไปตรงไหนไปแกนำทางไปสิ อ้าวนำทางไป ตรงไหนเอ้าไปทางไหนบอกมากอกเหนือหรือกอกใต้ ฮะ จะไปกอกไหน ทำไม
ให้กูไปสักแป๊บ
ก็ไปสิเนี่ยไปอยากไปไปเลยอ่ะห้ามไม่ไหวอ่ะ
มันเดินไปได้มาแล้ว
อ้าวก็ขึ้นรถด้วยอ่ะไปจะพาไปแกบอกทางนะบ้านแกอยู่ตรงไหนอ่ะ จะพาไปอยู่ที่กอกเหนือหรือกอกใต้อยู่ตรงไหน
ใคร
มันมันอยู่กับนี่มัน
เล็กๆไปเอาอะไรจะไรเล่นหมด
มันอยู่ใกล้ๆบ้านใครเดี๋ยวจะพาไป
เล็กๆอีลุง
อะไรก็
ใบที่ที่เนี่ยมีหรือใบที่ใบทางกูก็เหมือนกันเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยจะกลัวจะหาย
แม่มันหายไปเหอะทั้งมัน
เดี๋ยวก็หายไปไหนแล้ว
เก็บไว้แล้วเก็บไปแล้ว
ของใคร
ของแกของไข่ของไข่เก็บไปหมดแล้ว เอ้ยเหนื่อยซะแล้วเนี่ย มันอยากหายก็ให้มันหายไป
ทำไมแม่ไปได้
ไม่ไปไม่เปิดไปไหนแล้วบ้านตรงไหนมีก้าวกับบ้านอยู่นี่เนี่ย